สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ การใช้งาน Aerophone Mini ของเรานะครับกับ Application ซึ่งผู้ผลิตแถมมาให้ครับ มีให้ดาวน์โหลดกันทั้งในระบบ iOS และก็ระบบ Android ครับ ก็ก่อนอื่นก็ดาวน์โหลด Application นะครับ ชื่อ Aerophone Mini Plus ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ Aerophone Mini ของเรานะครับ ใส่ถ่านแล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เปิดนะอุปกรณ์เรานะครับสวิตช์ on off เนี่ยให้ดันไปทางด้านซ้ายสุดเลยนะครับ ก็ไฟสีส้มก็จะติดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมานะครับ เราก็กดไปที่ Application นะสำหรับระบบ Android นะครับ อาจจะต้องมีการจับคู่นะครับ ระหว่างนะ AE-01 ของเรากับโทรศัพท์ให้เรียบร้อยซะก่อน ในระบบ iOS ใหม่ๆเนี่ยบางทีมันจะขึ้นให้เลย มัน search หาแล้วก็กดคำว่า pair นะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะมีคำเตือนของเรานะครับว่าถ้าเกิดใช้งานผ่านระบบบลูทูธเนี่ย สัญญาณเสียงอาจจะมีการหน่วงหรือ delay เล็กน้อยนะครับเราก็กดโอเคเลยนะครับ เข้ามาที่หน้าแรกเลยนะ อันนี้จะเป็นเสียงในเครื่องของเราครับ ก็เหมือนกับที่เราเซตไว้ถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วนะ เรามี 6 เสียงนะ อันนี้ก็คือว่าแทนที่เราจะมาเซตที่ตัว Aerophone Mini สามารถเซตในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเสียงฟลุตก็เปลี่ยนตรงนี้ คลาริเนตก็กดนี้ก็เป่าออกมาเสียงออกจาก speaker เราก็จะเป็นเสียงนั้นเลยนะครับ ถ้าผมเลือกกลับมาที่แซกโซโฟนแล้วคลิกตรงนี้ เราสามารถปรับระดับความดังมันและระดับความกังวานได้ด้วย แล้วก็ถ้าเรากดมานะครับ อันนี้จะเป็น Aerophone Sound เสียงออกจาก speaker ของ Aerophone กดมาตรงนี้ App Sound ทีนี้จะเปลี่ยนละ ก็คือว่าเราจะไม่ใช้ลำโพงตัวเล็กนะของ Aerophone ละ เราจะใช้ลำโพงของ iPad หรือ iPhone ของเรานะครับ โอ้โห จะเห็นได้ว่ามีเสียงให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่เดิมมี 6 ตอนนี้โอ้โห มีเป็น 10 เลยนะ ประมาณ 50 เสียงนะครับ อันนี้จะเป็นพวกแซก พวกคลาริเนต พวกฟลุตนะ อันนี้เครื่องเป่าประเภททรัมเป็ต ทรัมโบน แล้วก็เยอะแยะเลย แล้วก็อันนี้เครื่องสีนะครับ พวกไวโอลีน พวกอะไรนะเยอะแยะเลย แล้วก็อันนี้เป็นเสียงสังเคราะห์นะครับ แล้วก็จะมีเสียงอื่นๆด้วยนะว่าไม่ว่าจะเป็นเปียโน ออร์แกนนะครับ แล้วก็โอ้โหอะคูสติก นะเยอะแยะเลยนะฮาร์โมนิก้าก็มีนะครับให้เราเลือกเป่าเอาแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเป่านะครับเสียงอ่ะมันจะไปออกที่ iPad ของเราละแล้วก็ นะจากประสบการณ์ผมก็คือเสียงจะดีกว่าเดิมเยอะเลยนะจะไม่แป่งๆเสียงเหมือนเป็ดเหมือนกับที่เรา นะเป่า ออกมาโดยตรงจาก speaker ของ aerophone ละ นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับอันแรกเลยนะก็จะเป็นอันนี้การปรับแต่งภายในเครื่องของเรา สามารถตั้งจากตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นนะ Octave Shift นะ Transpose อะไรพวกนี้อันนี้ผมตั้งไว้บวก2นะบวก2นี่เป็น E flat นะ อ๋อใช่อันนี้เป็น C major ก็ ปรับเป็น0ไอ้นี้ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ fingering mode ก็คือว่าไอ้ระบบวางนิ้วของเราสามารถปรับแต่งได้ นะ system ของมันต้องอัปเดตหรือยังนะเขาก็จะมีบอกมาดูด้านล่างอันที่2ก็จะเป็น Tap Tempo ก็คือการให้จังหวะ ได้ยินไหมครับเราสามารถปรับให้เร็วให้ช้าได้ด้วยถ้าเลขเยอะมันก็จะเร็วขึ้นถ้าเลขน้อยก็จะช้าลงนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากสำหรับนักดนตรีนะครับแล้วก็ข้ามแซกโซโฟนมาเป็นอันที่3อันนี้นี่สะดวกเหมือนกันนะครับเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ฝึกแล้วก็ผู้เล่นนะสามารถเอาเพลงใส่ไปใน library แล้วก็กดเลือกตรงนี้ได้เลย นะครับก็คือสมมุติเรามี backing track เราก็ใส่เข้าไปนะแล้วเราก็เป่า นะ aerophone Mini ของเรานะแล้วก็มีดนตรีไปด้วยมันก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นของเรานะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยผมชอบมากก็คือมีเพลงนะฮะซึ่งเป็นบทเรียนให้สำหรับผู้ฝึกอย่างผมเป็นมือสมัครเล่นก็ได้ฝึกก็จะมีดนตรีขึ้นแล้วก็จะมีตำแหน่งการวางนิ้วให้เราด้วยว่าเราจะต้องวางนิ้วอย่างไรนะถึงจะถูกโน้ตเราสามารถเปิดเพลงได้ปิดเพลงได้ ก็หมายความว่าถ้าเราปิดเสียง เพลงเนี่ยมันก็จะมีแต่ดนตรีคอนะให้เราเป่าเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เวลาเราเป่ามันก็จะขึ้นด้วยว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับเอาลองมาดูกัน เห็นไหมครับถ้าผมไม่ได้เป่ามันก็จะขึ้นผิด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 นะแต่ถ้าเกิดผมเป่ามันก็จะขึ้นคำว่าถูกนะครับเราสามารถปิดดนตรีได้ด้วย อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากเลยสำหรับคนเริ่มนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย เราจะมาฝึกไปด้วยกันครับเพราะผมก็บอกแล้วผมก็มือสมัครเล่นเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ